คนที่หานาน
ถูกไว้จะไปได้แฟนแขกที่ตาย
เออ ได้อยู่
แต่แฟนฝรั่งไม่ดี เนอะ
ดูของเล่นเบลล่าน่ารักมากเลย
ตอนนี้เขาชอบอะไรนี่ชอบสองอันนี้ เวลาน้อง
ชอบเล่นเองเลือกเองใช่ไหมเลือกของเราเอง
ชอบโทนกลมๆสี
ชอบจับอันเนี้ยจับง่ายไงจับแล้วเขาจะอมจับเล่น
คือเด็กฝรั่งก็โตเร็วนะเด็กฝรั่งเนาะ
เบลล่าขา
แต่ว่าทุกคนคนอื่นพูดภาษาอังกฤษเขาหมดเลยใช่ไหม
ที่บ้าน
เบลล่าขา เบลล่า
ไหนเบลล่าทางด้านไหน
ของเล่นของเล่นอยู่นู่นของเล่นอยู่นู่น
เอ๊ะ นี่เว้ยมันมาด้านนี้ได้ยังไงนะ เนอะนี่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 เนอะ
คุณตุ้มชีวิตปลดเกษียณต้องเลี้ยงหลานแน่เลย
มีหลานเลี้ยงเหรอ
<laughs>
การปลดเมื่อไหร่
เอออีก62โน่น
โอ๊ยนานเลย
ให้นั่น
กี่ปี
6 ปี
แป๊บเดียวแหละ